เจริญพรเถิดโยม
ท่านสบายดีอยู่หรือ
อาตมาสบายดี โยมมีธุระอะไรผ่านมาทางนี้หรือ
ก็ <laughs> ข้าพเจ้าจะมาหาท่านโดยเฉพาะ มิได้ผ่านไปผ่านมา
ก็เจอกันแล้วไง มีอะไรก็เอ่ยมา
คือ ข้าพเจ้าได้ถกปัญหากับเหล่าผู้รู้ทั้งหลายมาก็มากมายแต่ไม่มีผู้ใดตอบปัญหาของข้าพเจ้าได้หมด
ล้วนแต่หนีหน้าย้ายออกไปกันหมด อันนั้นอาตมาพอทราบข่าวเหมือนกัน แล้วอยากจะถามอะไรกับอาตมาอีกล่ะ
ข้าพเจ้าจะขอปรึกษาปัญหากับท่าน เพื่อว่าท่านจะแก้ปัญหาให้ข้าพเจ้าได้
แล้วคิดหรือว่าอาตมาจะตอบได้ถูกต้อง
ถูกหรือผิดคงไม่สำคัญเกินไปหรอก แต่คำตอบที่นำไปผนวกกับคำถาม ย่อมดีกว่าคำถามที่ไร้คำตอบใดๆ
งั้นโยมมหาบพิตรจงปุจฉามา
เหตุใดท่านจึงมีนามว่านาคเสน
นามของอาตมานั้นมีผู้อื่นตั้งให้เพื่อเรียกขานได้ถูกตัว
แล้วเหตุใดท่านจึงยึดนามนาคเสน
ประการหนึ่งก็คือ ให้เป็นที่รู้ได้หมายรู้ว่าเป็นผู้ใดนามใด อีกประการหนึ่งก็คือ ความเป็นมงคลของนาม หากมุ่งมั่นภาคเพียรเพื่อทำตามความหมายของนามได้ ก็ย่อมมีคุณต่อตนเองและผู้อื่นเสมอไป
แล้วนาคเสนนั่นคืออะไร ผมของท่านนะ ศีรษะท่าน ขาร่างกาย อวัยวะส่วนไหนล่ะคือนาคเสน
ไม่มีส่วนไหนเป็นหน้าพระเสนมหาบพิตร
แล้วส่วนที่เป็นนาคเสนอยู่ตรงไหน สายตาที่มองเห็น หูที่ฟังเสียง ลิ้นที่รับรสหรือกายที่รับสัมผัสประสาทและใจที่รับรู้ สัมผัสทั้งห้านี่หรือคือนาคเสน
ถ้าแยกเป็นส่วนๆก็จะไม่ใช่ทั้งหมด
อ่ะแล้วอะไรล่ะ
ก็ทั้งหมดทุกส่วนนั่นแหละคือตัวเรา
ส่วนไหนสำคัญที่สุด
ทั้งหมดนั่นแหละมหาบพิตร
อืม
เออเจอของจริงเข้าแล้วพระองค์ท่าน
เอ้ยคงเหมือนรายอื่นๆอีกนั่นแหละ ก็เดี๋ยวก็เพ่นป่าละแง้มแง้มอยู่แล้ว
อืม แล้วเมื่อคนเดินไปถึงทางแยก เมื่อจะเลี้ยวซ้ายหรือขวา ส่วนไหนจะตัดสินใจ
อวัยวะจะนำรวมเข้ามา แต่จิตจะตัดสินใจ ถูกมั่งผิดมั่งก็แล้วแต่
มันก็เป็นเรื่องเสี่ยงดีเสี่ยงร้ายสินะ
ทั้งหมด มันอยู่ที่เราเรียนรู้อะไรมามากน้อยแค่ไหนก็เท่านั้น
งั้นเราก็ยึดถืออะไรไม่ได้นอกจากจิต
จิตก็คือเราทั้งหมด
<laughs> ท่านเล่นลิ้น
ลิ้นมีเพื่อลิ้มรสและพูดจามิได้มีไว้เล่น
แต่ท่านพูดวกวนน่ะ
อาตมาแค่พูดตรงไปตรงมา มิได้วกวนอันใด มหาบพิตรจงฟังให้ชัดแจ้ง
อ้าว แล้วตกลงพระนาคเสนคือใครอยู่ที่ใด แล้วตกลงพระนาคเสนคือใคร อยู่ที่ใด
นาคเสนคือชื่อที่คนเขาเรียกอาตมา แต่อาตมามิใช่นาคเสน
ช่วยอธิบายหน่อยสิท่าน
โยมชื่ออะไร
ข้าพเจ้าชื่อมิลิน
อะไรคือมิลิน
ก็ตัวของข้าพเจ้าไงคือมิลิน
นั่นคือชื่อใช่ไหม
ใช่
แขนขาอวัยวะทั้งหมดท่านเป็นมิลินใช่ไหม
ก็ใช่นะสิ อืม